ที่นี่เมืองไทย
ขออภัยครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตใส่ไมค์นิดนึงนะครับเพราะว่าทีมงานมาละลาบละล้วงกับผมครับเพราะว่าจะเปิดเสื้อของผมออกจะให้โชว์พุงในรายการบอกว่าเนี่ยพุงเริ่มมีแล้วควรจะต้องลดไขมันกันหน่อยโดยวิธีการแบบแปะแบบง่ายๆผมบอกไม่ได้ผมไม่โชว์พุงเพราะอยากจะให้สาวสวยวันนี้โชว์พุงในรายการก็คือสาวสวยคุณเก๋นั่นเองใช่ไหม
ใช่ ดิฉันขออภัยนะคะคุณผู้ชมแหมวันนี้มาสายนิดนึงแต่ว่าต้องขอบคุณน้องมิกกี้มากเลย
น่ารักมาก
น่ารักมากมาช่วยชีวิตไว้นะคะ
ถ้ามาบ่อยๆแทนคุณเก๋ได้ก็ดี
อ้าว
เอาเหรอ
แต่ว่าวันนี้นะจะมาให้เขาโชว์พุงอ่ะไม่ได้ตามธรรมเนียมแล้วผู้ชายในรายการเขาต้องโชว์แล้ววิธีแปะพี่ว่านไม่ต้องกลัวแปะแล้วพุงจะแบบเรียบ
ครับ
สวยเซ็กซี่เอ้ยแต่พี่ว่านจะแบบหล่อเซ็กซี่
อ่า
เหมือนสาวคนนี้เลยลีน่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
เข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ
โอเคโอเคโอเคครับโอเคครับ
วันนี้ก็น่าจะมาบอกว่า ต้องการแบบด้วยนายแบบในการสาธิต
เออ ไม่ได้เลยนะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะว่า
ลีน่าเขาต้องมีนายแบบประจำ
ใช่ค่ะเวลามา
ทำไมคุณน้องพูดแบบนี้เนี่ยหมายความว่า
ปุ๊บนี่น่าต้องมีแพ็คคู่มีนายแบบประจำ
เขาเปิดไม่ได้อะพี่วามไอพี่วานดูชุดเขาสิ
ใช่แล้วน่าก็เป็นชุดแบบนี้เหมือนกัน
จะให้พวกเขาแบบว่าเปิดตรงนี้ขึ้นไม่ใช่มันไม่ได้
ใช่ ถ้าสาธิตได้สาธิตแล้วนะเอาเป็นว่าวันนี้ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการลดความอ้วนนะคะมีปัญหาในเรื่องของรูปร่างนะคะไม่พอใจในรูปร่างของตัวเองหาวิธีมาหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการกินยาลดน้ำหนักกินเป็นยาชุดไปหาคุณหมอหรือว่าหาอาหารเสริมทาน
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปฉีดลดเป็นจุดนะคะทุกอย่างมาจาก
เออ
เรียกว่าหลายอย่างหลายคนก็คือได้ลองมาหมดแล้วทั้งหมดเนี้ยลีน่าก็ได้ลองมาหมดแล้ว
อืม ค่ะ
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บก็มีการ yoyo effect กลับขึ้นมา
อ
ว้า
นะคือลี
ืม
ย
น่าเป็นคนตัวเล็กต้องบอกก่อนว่าเป็นคนตัวเล็กแต่ว่าไม่พอใจในรูปร่างของตัวเองก็อยากจะลดอีก
เออ
แต่ตัวเล็กจริง
เนาะ
ลดไปลดมาโยโย่เด้งขึ้นมาเลยค่ะกลายเป็นอ้วนกว่าเดิม
โอ
พี่
คราวนี้แล้วมันก็ลงไม่ได้
้
ว่านนี่ก็โยโย่ใช่ไหมคะ
ก็โยโย่เอฟเฟกต์นิดนึงนะฮะ
เอฟเฟก
อ่าฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อไปนี้จะไม่มีโยโย่อีกแล้วนี่
เพราะ
ไม่มีโยโย่อีกแล้ว
อะไรนะผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า
หลิวซี
ลิวสิ
หลิวซี
นี่เดี๋ยวต้องมาดูภาพลีน่าก่อนนะคะตอนที่โยโย่ขึ้นมาด้านซ้ายนะคะ
เออ
โอ้
ค่ะ
อันนี้คือเด้งขึ้นมาทั้งแบบเป็นคนที่
โห
โห
เจ้าเนื้อ
ขวาก็ผอมเพรียวซ้ายก็อวบอึมน่ารัก
เออมันไม่น่าเชื่อเนาะไม่น่าเชื่อมันไม่แต่อย่างพวกเราอะถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้ากล้องคือไม่ได้ถ้าทำงานตามอะไรเงี้ยอวบอย่างเงี้ยก็จะดูน่ารักแต่พอเข้ากล้อง่ปุ๊บมันจะแบบ
ใช่ ใช
double น่ะ
ใช่
เขา
บวมขึ้นมา
ประมาณ 5-10 เท่าอย่างนี้มันก็ไม่ไหว
แล้วลีน่าเขาอะไหนจะเป็น Miss Leo Girl ไหนจะถ่ายแบบ
ฮะเดี๋ยว เป็นอะไรบ้างนะตำแหน่ง
โอ้ยตำแหน่ง Miss Leo Girl ทำไมไม่รู้อ่ะ
ตำแหน่งอะไรบ้างเหรอ จริงหรือเปล่า
นี่ไง
จริงๆนี่ไง
โอ้เจ้า
เซ็กซี่ลีโอเกิร์ลเนี่ย
2012ค่ะ2012
ดูสิเนี่ยลีนา
แล้วทำไมไม่ใส่ชุดนี้มา
เอา
อืม
<laughs> มันใช่ปะล่ะ
อ้าว
เออ
ตอน
ไม่รู้
ไม่ใช่อันนั้นเขาได้มิสเซ็กซี่หลังจากนั้นเขาก็มีงานมีอะไรเป็นพิธีกรเขาก็ต้อง
ใช่
keep look นิดนึงจะมาโชว์สเปซส่ปะได้ไงล่ะ
ใช
ก็เลยให้ผมโชว์แทนซะอย่างนี้
คุณ
ใช่ ต้องบอกว่าคือหลังจากที่ประกวดตอนประกวดนะคือเราได้เต้นได้ออกกำลังกายทุกอย่างแต่หลังจากนั้นเนี่ย
เออ
2012 จน 2015 3 ปีทำยังไงให้หุ่นมันเหมือนเดิม
เพราะว่างานก็เยอะอะไรก็เยอะ
ทั้งที่
ใช
ลีน่าเนี่ยแบบลดมาแล้วแล้วเสร็จปุ๊บพอเราไม่ได้ออกกำลังกายแล้วเนี่ยก็อยากที่จะลงไปผอมเหมือนตอนนั้นก็โยโย่ขึ้นมามีภาพ
่
ก็ใช้ทุกวิถีทางแต่ก็โยโย่กลับมาแล้วไปเจ่อหลิวซีได้ยังไง
ที่โยโย่ ใช่ค่ะใช ต้องบอกก่อนว่าแผ่นแปะหลิวซีเนี้ยคนจีนวันนี้เห็นพูดถึงข่าวคนจีน
โอ้แต่ไม่ได้ว่าทุกคนนะเป็นบางคน
แต่ว่าต้องพูดเลยว่าถ้าสมมุติเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรเราต้องยกให้ประเทศจีนเขา
สุดยอดเพราะสืบทอดมากว่า 4,000 ปี
ใช่ค่ะพี่เพิ่มให้หนูไป 2,000 ปีนะ
เอาเหรอโอ้โห
ใช่แต่จริงๆมันเยอะจริงๆคือเขามีมานานแล้วแหละค่ะแล้วก็คุณหมอของศาสตร์ของจีนเป็นคุณหมอจากวัดเส้าหลินจากประเทศจีนเลย
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนคิดค้นซึ่งคุณหมอท่านเนี้ยเขาเป็นคนที่มาอยู่ประเทศไทยแล้วก็มาเป็นหมอแมะที่จับชีพจรแล้วรู้ว่าเราเป็นโรคอะไรนะถ้าพี่อยากจะให้คุณหมอจับก็เดี๋ยวหนูให้เบอร์ติดต่อไปละกันไปติดต่อกับคุณหมอเอา
อุ้ยวัดเส้าหลินเลยนะเลิศเนาะ อ่า เออ เออ
แล้วน้องลีน่าไม่สามารถตรวจพี่ได้เหรอครับ
ไม่นะลีน่าไม่ได้ศาสตร์ทางนี้มาแต่ว่า
อ๋อนึกว่าจะแมะพี่ได้อะไรเงี้ย
ลีน่าไม่อยากจะแตะตัวพี่เลยอะค่ะ
แต่ว่าวันนี้คุณหมอฝากตัวนี้มาเนี่ยมันสามารถที่จะปรับสมดุลของพี่ได้
เออ
คือจะบอกว่าทำให้คุณผอมได้ยังไงทำให้คุณรูปร่างเรียวได้ยังไงต้องบอกก่อนว่า
มันทำได้ยังไง
ทุกๆอย่างหลายๆคนนะคะไปแก้ที่ปลายเหตุคือไปแก้ที่
โอ้
ไขมันมีอยู่ตรงนี้ไปดูดเอาตรงนี้ออกเลยไขมันมีอยู่ตรงนี้จะกินสลายแค่ตรงนี้อะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าหลายๆอย่างมันก็จะทำให้เกิดการโยโย่เพราะฉะนั้นเราต้องไปแก้ที่ต้นเหตุ
ค่ะ อ่า
ต้นเหตุ
ต้นเหตุก็มาจากการที่เราพักผ่อนน้อยทานอาหารไม่เป็นเวลาระบบการย่อยอาหารของเราก็เลยไม่ดี
อืม อืม อ
นี่
ทุกอย่างมันรวนไปหมด
ืม
ถ้าหากว่าอยากจะให้ทุกอย่างดีนะครับน้องลีน่าถ้าหากว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับพี่ก็จะบอกให้นอนเป็นเวลาทานอาหารอยากให้ทานอาหารที่ดีพี่
ค่ะ
ครบหมู่
จะหาให้ทานครบหมู่
แต่ว่าคือมันจะเป็นอย่างนั้นไปตลอดก็ไม่ได
เลิศ
ก็ไม่ได้เราก็เลยต้องดูแลตัวเองด้วยหลิวซ
้ไง ใชี่เพราะฉะนั้นคื
ใช่ไหมคุณเก๋
อเราก็จะต้องมาแก้ที่ต้นเหตุก็คือการปรับสมดุลหยินหยางในร่างกายคือต้องบอกว่าใน
ครับ
อ๋อ
ร่างกายของคนเราเหมือนคนจีนเขาจะมีหยินกับหยางคือถ้าหยินกับหยางมันไม่เท่ากันเนี่ยก็คือสมดุลในร่างกายของเราไม่เท่ากันการขับถ่ายของเราไม่ดีปุ๊บน้ำหนักก็จะมาเซลลูไลท์ก็
อ่า
อืม
จะเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเรามีการดูแลร่างกายสุขภาพร่างกายของเราให้ดีขึ้นแน่นอนว่ารูปร่างสัดส่วนน้ำหนักทุกอย่างมันก็จะตามมาเป็นผลพลอยได้
ต้องปรับ เรื่องของธาตุต่างๆในร่างกายเนี่ยให้มัน
ใช่
balance แล้วก็สมดุลกัน
ใช่ค่ะซึ่งแผ่นแปะตัวนี้นะคะก็เป็นสมุนไพรที่รวมกว่า มี 5 ชนิดเป็นสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของการดีท็อกขับสารพิษให้เลือดลมไหลเวียนดีน้ำเหลืองของเราทำงาน
อืม อ่าฮะ เออ
อืม
ดีกระเพาะอาหารของเรานะคะย่อยอาหารได้เป็นเวลา
เออ
นะคะช่วยในการขับถ่ายด้วยแล้วก็รวมไปถึงใครที่มีปัญหาในโรคของกรดไหลย้อน
อืม
อ่าฮะ
ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะก็ช่วยได้มีลมในกระเพาะอาหารก็ช่วยได้
ช่วยได้ หลายคนนี่อาจจะสงสัยนิดนึงว่าแค่การแปะเนี่ยมันจะซึมอะไรต่างๆเข้าไปคือคิดง่ายๆถ้าคุณผู้ชมถ้าหากว่าไปตามร้านขายยาเนี่ยจะมีแผ่นแปะเรื่องของการคุมกำเนิด
อ๋อ อ่าฮะ
คืออันนั้นน่ะสามารถช่วยได้จริงทำได้จริงเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อพิสูจน์ได้เลยว่าเรื่องของการแปะไว้บริเวณหน้าท้องอะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ อืม
สามารถที่จะเป็นตัวยาที่ซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างแน่นอน
เออมันเข้าได้จริง
อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าไม่รู้เลยนะคะเพราะปกติแล้ว
ๆเออ ทำไมเขารู้นะน่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่น่าก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะปกติตอนไปออกที่ไหนเนี่ยก็จะคือจะพูดถึงกอเอี๊ยะปวดตรงไหนแปะตรงนั้น
เดี๋ยวเขามีด้วยเหรอไอ้แผ่นแปะคุมกำเนิดเนี่ย
อะไรแบบนี้ นะแต่ว่าเอาเป็นว่ามันก็คล้ายๆกัน
คุณเก๋ครับ
<laughs>
คือผมก็ทำรายการหลากหลายผมก็ไปรู้มาจากคุณหมอหลายๆท่านครับ
อ๋อ เออเออแต่จะการันตีว่าเออแค่แปะเนี่ยมันสามารถจะใช้ได้
ค่ะ ใช่
ถูก
จริง
แต่ว่าวกเข้ามาถ้าสมมุติว่ามองให้ชัวร์ก็คือตอนที่เราอยู่ในท้องแม่
อ่าฮะ
รับสารอาหารทางรกสะดือเพราะฉะนั้น
อืม
ทางรกทางสายสะดือจะมีศูนย์รวมประสาททั้งหมดในร่างกายของเราเพราะฉะนั้นแค่แปะไว้ที่สะดือเนี่ยนะคะปิดสะดือไว้เราก็สามารถที่จะสมุนไพรก็สามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายแล้วก็ไปทำหน้าที่
ไหนสะดือตรงไหนครับสะดือ
สะดืออยู่ตรงนี้เดี๋ยวหนูจะสาธิตเปิดสะดือให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน จะเอาสะดือผม
ใช
จริงๆเหร่อ
ใช
ไม่มีทีม
่ ไม่ได้ค่ะเดี๋ยว
งาน
ๆเดี๋ยวก่อนแต่ว่า
ก่อนเราต้องอธิบายนิดนึง
อย่างของพี่ว่านะเขามีขน
นี่
ไม่
เนี่ยมันจะไม่
คุณเก๋
เป็นไรไม่เป็นไร
ติดขนเหรอ
แปะไปเลยแต่เวลาเราถอดออกแกะจากข้างบนลงข้างล่างอย่าแกะจากข้างล่างส่วนขึ้นมาเพราะไม่งั้นขน
อ๋อ
คุณเก๋
จะติดขึ้นมาด้วยนะคะ
ผมพิธีกรรายการพลังใจนะครับ
ค่ะ
รายการธรรมะนะครับ
นี่คุณก็ต้องเสียสละร่างกายเป็นวิทยาทานให้คนดู
แต่วันนี้น่าต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าคุณผู้ชมอย่าแบบว่าหลงในคารมของพี่ว่านไปแล้วนะเพราะว่า
เอาสิเอาเขาจะใส่น้ำยาแล้วนะพี่ว่าน
วันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้ด้วยหลายๆคนที่มานะคะหลายๆคนที่รู้จักกับแผ่นแปะหลิวซีอยู่แล้วนะ
อ๋อ
ค่ะ
คะก็จะรีบโทรไปแล้วที่ 021049044 นะคะเพราะว่าเขาจำกัดแค่50สายแรก
อ่าฮะ เออเออ อ่ะ
ลดทันที 50% นะลดทันที 50% ก็คือ5กล่องเนี่ยปกติ 5,000 เหลือ 2,500 บาท
อ๋ออ่ะ
พี่ไม่ต้องส่งซิกพี่โดนแน่ๆ
ว้าย
นะเดี๋ยวหนูบอกให้
เขาไม่พร้อมเขาไม่พร้อม
พี่โดนแน่ๆอยู่แล้วนะคะ
เขาไม่พร้อม
นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรวมไปถึง
โมโม โมโมไปโกนขนสะดือมาสิลูก
นะคะสปป.ลาวด้วยนะคะใครที่
อ่ะเดี๋ยวนายแบบเราส่งนายแบบมาสิ
อ๋อได
มาโช้ว์ซิกแพคหน่อยแล้ว
แต่ตอนนี้น่าบอกเบอร์โทรศัพท์ก่อนละกัน
อ่ะ
เชิญครับเชิญครับ
นะคะสปป.ลาวใครที่อยู่ประเทศลาวสามารถโทรสั่งซื้อได้ที่ 02077118000 นะคะโปรโมชั่น
ครับ
ค่ะ
เดียวกันก็คือ50สายแรกลด 50% จาก 5,000 เหลือ 2,500 บาท
อุ้ย
ผมไม่ใช่ขายดีแค่ในเมืองไทย
เหรอ
ใช
ขายดีถึงประเทศเพื่อนบ้านเราด้วย
่ ใช
ใช่
นะคะเราก็ต้องบอกด้วยว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นสมุนไพรในนี้มีทั้งตังกุยมีซานจ้ามีโกดสอโกด
่ อืม จ้ะ
อืม
น้ำเต้าโปหยุนตัว
จ้ะ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นสมุนไพรจีนที่ช่วยในการขับถ่ายดีท็อกนะคะควบคุมไขมันหรือว่าไปดักจับไขมันต่างๆเนี่ยออกจากร่างกายในการขับถ่าย แต่มันไม่ได้ทำให้คุณขับถ่ายแบบท้องเสียปวดท้องมวนท้อง
เออ
แต่มันทำให้คุณขับถ่ายแบบเป็นเวลาขึ้น
ค่ะ
โอ
นะ
้
เออนะ
นี่ครับ
และยิ่งอีกอย่าง
อีกอย่างอะไรคะ
ถ้าสมมุติว่าอย่างวันนี้เดี๋ยวจะมีกินก๋วยเตี๋ยวกันด้วย
ใช่
ใช่ก๋วยเตี๋ยว
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ตาโตตาโต
โอ้พี่ไม่แปะพี่พลาดมากนะเสกจะบอก
ทำไมอ่ะ
หรอ
เพราะว่าพี่วานปกติพี่วานจะยอมแปะ
เออใช่แปะแล้วจะได้ไปกินสบายเพราะมันจะช่วยเผาผลาญ
เพราะว่าเขาจะได้ ใช่ ใช่พี่คิดดีๆนะ
มันช่วยย่อย
เตี๋ยวตาโตเตี๋ยวตาโต
ช่วยเผาผลาญ
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าใครที่ทานบุฟเฟ่ตอนกลางคืนทานแล้วท้องอืดนอนไม่ได้กรดไหลย้อนนะ
เออ เสียดายอ่ะดูสิฉันเป็นชุดเดรสฉันอยากจะแปะอ่ะ
ก็แปะไว้ ใช
อ๋อ
แปะแล้วจะได้กินแบบสบายใจ
่
นี่พี่อยากจะเหมาหมดเลยนะถ้าหากว่าน้องลีน่าเนี่ยให้พี่แปะ
อ่ะ
แปะแปะแปะหลิวซีที่สะดือ
นะ
<laughs> แบบหยุดฟังเลย
กำลังเงียบเลยอยากจะฟังอยากจะฟังอยากจะฟังมาก
แปะอะไรให้พี่แปะด้วยเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวจะแปะให้ดูนะคะจากพิธีกรภาคสนามของเราน้องโมโม่ค่ะ
ค่ะ มูม
น้องโมโมสวัสดีคร
ู
โม
ับ
ค่ะ
โม่ค่ะโมโม่
เป็นน้องทีมงานของเรานะครับ
โมโม่นะคะ
อันนี้วิธีการแปะง่ายๆค่ะก็เป็นสมุนไพรแบบนี้นะคะอยู่ในถุงแบบนี้อันนี้ก็คือ
หันหน้านะจะไปหันหลัง
นี่
สมุนไพรที่ไปต้มเป็นยาจีนได้
โมโม่วันนี้โมโม่หน้าสดเลยนะ
แต่วันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องไปทานเป็นยาขมแล้วเราแค่แปะอย่างเดียว
ค่ะ
อันนี้ใช้แปะนานขนาดไหนนะครับน้องลีน่า
6-8 ชั่วโมงค่ะ
เออ
6 ถึง 8 ชั่วโมง
คือจะแปะตอนไหนก็ได้แต่ขอเวลาให้
เนาะ
6-8 ชั่วโมงจะแปะตอนก่อนนอนก็ได้หรือว่าจะแปะตอนเช้าตื่นมาอาบน้ำเสร็จแล้วก็แปะเลยก็ได้
ค่ะ หรอ
อ๋อ
ไม่มีระคายเคืองใดๆทั้งสิ้น
เดี๋ยวพี่
ค่ะ
ขอนี่อันนี้นี่คือ ใส่สมุนไพรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะเป็นตัวทำละลายเป็นตัวทำละลายของตัว
พี่ขออนุญาตดมกลิ่นนิดนึงได้ไหมครับ
นี่ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวแปะไว้ที่สะดือเสร็จปุ๊บพี่ลองดมกลิ่นอีกหนึ่งรอบดูก็ได้ค่ะ
พี่เดี๋ยวโชว์อุ้ยโมโม่นี่หน้าท้องเป็นราบมากเลย
อุ้ย
อันนี้เป็นการสาธิตอีกหนึ่งอย่างว่าถ้าสมมุติใครที่มีขนตรงสะดือนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวนะครับ
เออ เดี๋ยว
บริเวณนี้
อะไรพี่ว่าน
ไม่บริเวณที่เราจะแปะนะครับบริเวณนี้เดี๋ยวนะ บริเวณ
คุณคะนี่พิธีกรของดิฉันนะคะคุณทำอะไรคะ
คุณครับผมจะ แปะบริเวณนี้ที่ตำแหน่ง
นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะสี่เหลี่ยมนี้จะแปะแนวนอนแนวตั้งแล้วแต่เลยแต่ขอแค่ให้ปิดสะดือไว้แบบนี้
โอ้โห
นะคะ แปะปิดไว้แบบนี้
ค่ะแล้วก็
แล้วก็แกะแถบสีฟ้า
เดี๋ยวนะครับยังไม่แน่นยังไม่แน่นครับเดี๋ยวนะครับ
แกะแถบสีฟ้าก่อนนะคะ
เดี๋ยวนะครับ
คุณคะ
ยังไม่แน่นครับ
อันนี้ไม่ได้ทดสอบ
แปะมัน
พี่ว่านดูลักษณะจะชอบมุกนะ
แล้วก็แกะแถบสีฟ้านี้ออกค่ะนี่แล้วก็ปิดให้สนิทนะคะถ้ามีขนตรงนี้ก็ดึงลงตรงนี้ดึงลงนะคะตอนแกะออกอย่าดึงขึ้นนะคะเดี๋ยวมันสวน
อ๋อแค่นี้ อ๋อแค่นี้เอง นี่เดี๋ยวก่อนที่แดงๆนี่คุณผู้ชมไม่ใช่อาการแพ้นะแต่พี่ว่านอ่ะ
ตี
ตีเขาเมื่อกี้
สมมติตอนนี้เราแปะผ่านไป6 ชั่วโมงคือมันก็จะทำงานระบบของเขา
ใช่มันจะดูดซึมเข้าไปแล้วก็ทำงานได้ตามปกติและ
อ๋อแล้วระหว่างนี้คือเราก็สามารถแบบแต่งตัวไปทำงาน
ปิดไว้ไม่มีใครรู
อ๋อ
งี้งั้น
้ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดผ่านไป6 ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อไม่ต้อง
สมมติเดี๋ยวผ่านไป6 ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คุณกระตุกหลบไหมคะ
เราก็
ไม่ได้พี่ว่านต้องดึงลง
เดี๋ยวพี่เก๋ แล้วก็เราก็แกะออก
พี่ว่าน
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
พี่ว่านลักษณะคนมั ติดมาด้วยนะ
คือหนูสงสารมากเลยอ่ะจะบอกว่าพี่ทำแผ่นเนี้ยทำให้
อุ๊ย
อ๋อดูสิ
สมุนไพรกระจุยหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะขอบคุณน้องโมโม่พิธีกรของเรา
เธอ แล้ว
ขอบคุณ
ด้วย
ก็ได้
ครับ
แว็กขนออกไปด้วยนะคะ
ได้ว่าจะได้ขอบคุณนะ
ค่ะ
ไอ้ที่วิธีการที่ผมทำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอยากจะบอกเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้อง
คะขอบคุณค่ะ
ใช่ต้องค่อยๆแกะ
จริงๆต้องแปะผ่านไป6 ถึง 8
8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมงแล้ว
ชั่วโมงตัวยาสมุนไพรนี้ก็ซึมเข้าไปแล้ว
ใช
อ๋อข้
ค่อยๆ
่ค่ะ
างในเขาเป็นสมุนไพร
แกะออก
นี่บอกให้เลยว่าวันนี้เป็นรายการเป็นครั้งแรกที่ได้ทดสอบสมุนไพรโดยการฉีกสมุนไพรแล้วปล่อยสมุนไพรกระจุยขนาด
แบบนี้เลยเนาะ แกะออกมาเลยอ่ะ
เนี่ยครับอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นเดี๋ยวกล้องจับมาใกล้ๆว่าข้างในนี้นะครับ
นี้
ก็จะมีสมุนไพรอยู่หลายคนบอกว่าเอ๊ะถุง